ดังขึ้นทั่วประเทศครับ 16 ไฟเตอร์ พี่เลี้ยงฝั่งน้ำเงินครับพี่เลี้ยงฝั่งน้ำเงินลงครับ พี่เลี้ยงฝั่งน้ำเงินลงมาครับ ขึ้นยกสองแล้วครับคุณนายสาวสี่พัน ถือว่าใช้ได้นะครับมวยคู่นี้ ชกแบบไม่กลัวกันเลยครับคนบ้านเดียวกันครับอำเภอเมืองต่างกันที่ตำบล สัญญาครับแต่ว่าดูความได้เปรียบของเขาคือแกมีเหลี่ยม แต่อาวุธเนี่ยแข้งขวาเนี่ยเป็นของเพชรรุ่งเรืองแน่ๆครับ ยกสองครับ ยกสองครับมาแล้วครับเพชรรุ่งเรืองมีหมัดซ้ายหมัดขวาซ้าย ต่อยขวาแล้วก้มลงมาแล้วไหมตอนนี้โอ้ แม่ก้มหน้ารับเลยครับตอนนี้ น้องโอ๊ต แข้งขวาขวาโต้คืน แข้งขวาครับนอกโดนหมัดซ้ายหมัดขวา แม่มีซ้ายแล้วขวาตามครับเพชรรุ่งเรืองคนเก่าของน้องโอ๊ต